เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอเมืองสมุทรปราการเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงไหม้โรงงานผลิตที่นอนย่านถนนสุขุมวิทตำบลบางปูใหม่แต่ว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเนื่องจากภายในโกดังมีวัสดุติดไฟง่ายเช่นฟูกและใยสังเคราะห์ประกอบกับมีกระแสลมแรงไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติและประปาหัวแดงนะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า2 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับส่วนโรงงานเสียหายกว่า70%โดยต้นเพลิงเกิดที่โกดังติดตั้งเครื่องจักรตีใยสังเคราะห์อัดเป็นแผ่นเพื่อใช้ผลิตที่นอนรวมทั้งเป็นที่เก็บสินค้าจำพวกที่นอนฟูกและใยสังเคราะห์จากการสอบสวนทราบว่าช่วงเกิดเหตุมีพนักงานทำงานก่อนจะมีผู้ที่พบแสงเพลิงลุกไหม้ที่เครื่องจักรและลุกลามไปติดเส้นใยสังเคราะห์ครับพนักงานพยายามช่วยกันดับไฟแต่ว่าไม่เป็นผลเนื่องจากเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วเบื้องต้นตำรวจภูธรบางปูประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงและกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบสาเหตุว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรตามที่มีการตั้งข้อสังเกตหรือไม่ครับส่วนมูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ